พุ่น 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 อยู่ทางไกลๆ พุ่น เพราะเพิ่นเอาผักบุ้งมันกินตอนนั้น พู้น ตัวใหญ่ๆ อยู่ทางพุ่น ไอ้น้อยมันลอดสะพานพุ่น บ่แม่นนั่น เห็นบ่นั่น ต่อเข้าฮ่มลูก เข้าฮ่ม
มีหมวกนะ มีหมวก
เดี๋ยวรอเบิ่งพ่อเบิ่ง
โอ้ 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 ไผ่ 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 ไผ่ปลา โอ้ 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 เฮ้ย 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 อยู่ อยู่ อยู่
อยู่บ่
อยู่ โอ้
โอ้
ได้ฮอดปลาเข็ง
อุ้ย หลุด
พ่อ ปลาเข็ง
เฮ้ย
ใส่งามอยู่
เอาอันคู่มา
น้องต่อเอาคู่มาลูก คู่มา อ๋อ ได้ฮอดบักหอย บักหอยมีแต่ขี้ไคล
พ่อตักน้ำใส่น้ำ
เอามันฮ้อนไหมลูก
ตักน้ำ
ฮ้อน ฮ้อน เข้าฮ่ม
นี่ได้หมวกอยู่
ปลาเข็งเอาบ่
ปะโถ เอาแล้วเนาะ ตัวน้อยๆ ปล่อยคืนเด้อ
เป็นปล่อยคืน
ตัวน้อยปล่อยคืน เอาแต่ตัวใหญ่
ปลาเข็งมีสองตัว
เออ
แล้วนี่เอาบ่นี่
เอา
ปลาเข็งไง
มันสิแซ่บบ่ เอา เอาเลย เอาเลย
ปลาเข็งไง
ปลาเข็ง
ปาด ใส่เบิ่ง ปะโถ สามตัว สามตัวตัวหน่อย สามตัว เออ
ใครตัวอยากเบิ่งมันหน่อย
เดี๋ยวลูก ฮ้อนเดี๋ยวลูก
ตัวใดหน่อยก็ปล่อยลงคืน
ปล่อยเดี๋ยวหน่อยเนาะ
เออ ปล่อยเลย
มื่นบ่
จักแล้วเด้อ มื่นเด้
หวานเป็ด เป็ด
โอ้ย ตึกมือจักหน่อยปะ ฮะ โอ้
สองตัว
สองตัว ตัวใหญ่อยู่นี่ รอบนี้ได้สองตัว
เพนปืนยิงปลาเพน
ถืกแหตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ อยู่บ่
<laughs>
อู้ อู้ ปลาหยัง ปลาหยัง อู้ หลุด หลุด หลุดอีหลี โอ้ย คุบ คุบ
ปลาคอ เอาเจอถุงไหม
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวขึ้นเบิ่ง ตัวใหญ่อยู่ตัวน่ะ
เจอถุงไหม ไป
รุ่นรอบนี้ ฟึบ โอ้ แหเนาะ
โอ้ มันบ่บ่อนเนาะ บ่ ตัวน้อย
เด้
ตัวน้อยโพด อุ๊ย ปลาขาวนี่
ปลาขาว เอาบ่
เอา
เออ เอา เดี๋ยวไปหอดปลาขาว
เอา อุ๊ย เอาถุงมานำแม่ บอกว่าถือถุงมานำแม่
เอาใส่ถุงเลย
เอ้ย
ปลาขาวอีหยังแบบนี้ ฮะ ปลาขาวแบบพันธุ์ใดนี่
จักว่า
ปลาขาวหางแดงนี่เนาะ
โอ้โห ปล่อยจะปล่อยนี่
เออ ตัวนี้ปลานิลออกไป ตัวใดน้อยก็ปล่อยออก อยู่กลางๆ สาพุ่น หนึ่ง สอง ฟึบ โอ้ย แหบ่แตก
แหอันนี้
เลิกบ่
เห็นมีจงลง
อีหยังคือไผ่ ไผ่ ฮะ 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แม่นหยังคือไผ่จวดๆ
ไผ่มันเลิกบ่ลง
เอา นั่งแล้วบัดนี้คือสิฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงอันนั้นนี่ เลิกบ่ เออ เลิก อย่าลงไป
ยื่น ยื่น
แม่ ตกปลาบ่
ไอ้น้อยแล้วฮ้อนแล้วลงไปเล่นน้ำซื่อๆ นี่
อยู่บ่น้อยเนาะ
ปลาใหญ่น้อย
จัก ไอ้ยะ
แม่ตกปลาบ่
ต่อ
ปาด บ่ รอลุ้นเลย ปลาอิหยังเขาแหตัวใหญ่อยู่เพิ่นว่า
ไผ่บุ่มๆ อยู่
ผู้ใดไผ่จวดๆ จวดๆ อยู่พูนฟองน้ำ
อยู่บ่นี่ บ่อยู่ บ่อยู่ เฮ้ย อยู่
อยู่บ่
ยัง ปลานิล
โอ้ ปลานิล
เดี๋ยว ปลานิลมันดิ้นแฮงแท้
อึ๊บ ปลานิลคือเป็นจั่งซั้น
เป็นปลานิลบ่
เออ ปลานิล
เอาไปเอามาให้ ใจ
ต่อเอ้ย
ปลาหยังตำตึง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 ออกเลย
ก็แต่ท่านนี่ได้พอโลอยู่ พุ่น ไฟจวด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 มาอยู่พุ่น
ไอ้เหี้ย เหี้ย คลิปเลย โอ้ ตัวนี้
ตัวใหญ่วะ
ปลาหยัง
ปลานิล ตัวหนึ่ง อึ๊บ
เปียดกับพ่อเปียด
ลงขึ้นซะเด้อ
บ่อ้วนปานใด ปลาบ่ได้กินเนี่ย
เอาอยู่บ่
ฮะ
บ่อ้วนปานใด